Around the World เนี่ยเราจัดให้มีการบริจาคโลหิตกันทุก 3 เดือนนะคะ เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์กันผ่านทางสภากาชาดไทย เราทำกิจกรรมแบบนี้เป็นประจำทุก 3 เดือนค่ะ เพราะเราหวังว่าการบริจาคโลหิตของเราจะสามารถช่วยชีวิตของคนได้ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเวลาที่เราบริจาคโลหิตเสร็จอะแล้วมันมีข้อความ SMS มาหาเราคุณผู้ชมฉันเคยได้ SMS แล้วก็บอกว่าตอนนี้โลหิตของท่านมีคุณภาพดี แล้วก็ได้นำไปใช้ ช่วยเหลือชีวิต ผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้คือคุณเชื่อไหมว่าเรียนน้ำตารื้นเลยนะคือมันแบบเฮ้ยมันคือแบบ มันคือความรู้สึกที่เราบอกไม่ถูกอะนะคะมันรู้สึก คือภูมิใจในตัวเองด้วยนะ <laughs> ที่เราสามารถจะแบบดูแลร่างกายของตัวเองจะทำให้โลหิตของเรามีคุณภาพที่ดีแล้วก็ดีใจที่เลือดของเราสามารถจะไปช่วยชีวิตคนได้จริงๆอะค่ะการส่งข้อความแบบนี้มามันเป็นกำลังใจให้กับคนบริจาคโลหิตมากเลยนะคะ คือเลือดแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีความแตกต่างกันมีความต้องการที่แตกต่างกันแล้วมันก็จะมีกลุ่มเลือดที่ หายากมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็จะต้องมีอีกรูปแบบก็คือการบริจาคพลาสมาหรือบริจาคอะไรที่ต้องมีการแบบแมทชิ่งคู่กันอะเรียกว่าเป็นการหาคู่ชีวิตคือมันจะมีรูปแบบของการช่วยชีวิตที่หลากหลายมากแล้วยิ่งถ้าหากว่าเป็นหมู่เลือดที่หาได้ยากๆเนี่ยนะคะอันนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในจัดอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยฉันคิดว่า เขาน่าจะภาคภูมิใจนะในการที่เลือดของเขาสามารถที่จะไปช่วยชีวิตผู้คนได้อย่างมากมายเหมือนกับเรื่องราวของเจมส์คริสโตเฟอร์แฮร์ริสันค่ะ เขาถูกขนานนามว่าเป็นชายผู้มีแขนทองคำเพราะว่าแขนของเขาที่ บริจาคเลือดเราต้องเจาะเลือดผ่านแขนใช่ไหมคะแขนของเขาได้มีเลือดแล้วก็ไปช่วยชีวิตเด็กทารกไว้มากกว่า 2,400,000 คนค่ะ แล้วเลือดของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเลือดที่มีค่ามากที่สุดในโลกคือเลือดทุกคนที่บริจาคมีค่าหมดนะคะแต่ด้วยความที่เลือดของเขามันมีความพิเศษมากๆค่ะเลือดของเขาจึงได้รับการขนานนามว่ามีค่ามากที่สุดในโลกเพราะว่าพลาสมาของเขาเนี่ยมีแอนติบอดีที่มีคุณสมบัติพิเศษนำไปผลิตยาที่รู้จักกันในชื่อแอนตี้ดีค่ะซึ่งจะช่วยปกป้องทารกในครรภ์จากการเสียชีวิตด้วยโรคเม็ดเลือดแดงสลายตัวซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของทารกออสเตรเลียหลายพันรายในแต่ละปีค่ะเลือดพิเศษของเขาสามารถนำไปช่วยทารกในครรภ์ให้รอดชีวิตจากโรคเม็ดเลือดแดงแตกสลายได้คือมันพิเศษมากๆจริงๆทีนี้พอเขารู้ว่าเลือดของเขามันพิเศษแล้วก็มีแอนติบอดีที่สามารถป้องกันการโจมตีด้วยเลือดของแม่ที่มี RH ลบต่อทารกในครรภ์ที่มีเลือด RH บวกเขาก็มีความสุขมากๆค่ะเมื่อเขารู้ตรงนี้นะเขาก็มีความสุขมากแล้วก็ยินดีที่จะบริจาคเลือดของตัวเองอย่างต่อเนื่องสลับกับการบริจาคพลาสมาค่ะเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตัวเขาเองเนี่ย เคยผ่านประสบการณ์การผ่าตัดแล้วก็ได้รับเลือดช่วยชีวิตมาก่อนค่ะเขาก็เลยประวารณาตัวเองว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปเขาก็จะบริจาคเลือดเป็นประจำเพื่อช่วยเหลือเหมือนกับสิ่งที่เขาได้รับเหมือนกันเจมส์นั้นได้เคยเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ในช่วงปี 1951 ตอนอายุ 14 ปีค่ะเขาได้รับเลือดจากคนที่ให้โลหิตแล้วก็ช่วยชีวิตของเขาไว้หลังการผ่าตัดประสบความสำเร็จด้วยดีเขาก็ตั้งภารกิจแบบเหมือนกับเป็นเป้าหมายของตัวเองเอาไว้เลยนะคะว่าเขาจะบริจาคโลหิตค่ะแล้วก็เริ่มทำในอีก 4 ปีต่อมาทันทีที่อายุ 18 ปีเพราะว่าคนบริจาคโลหิตได้ต้องมีอายุถึงเกณฑ์นะคะแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่กลัวเข็มฉีดยาแค่ไหนก็ตามค่ะแต่ว่าในเมื่อเขารอดชีวิตจากการที่มีคนบริจาคโลหิตให้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งเป้าหมายกับเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็ความกลัวเข็มฉีดยามาลายหายไปเลยนะคะแล้วต่อมาเขาก็ได้กลายเป็นผู้ที่บุกเบิกโครงการ Anti-D ที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ Anti-D อิมมูโนโกลบินผลิตขึ้นจากพลาสมาของผู้บริจาคโลหิตที่มีเลือดคุณสมบัติพิเศษอย่างเช่นเลือดของเขาค่ะจะถูกฉีดให้กับแม่ที่ตั้งครรภ์ซึ่งมีเลือด Rh ลบเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของแม่ผลิตแอนติบอดีที่จะทำอันตรายต่อทารกในครรภ์ซึ่งมีเลือดเป็น Rh บวกค่ะจากการที่ร่างกายเข้าใจว่ามันจะเป็นสิ่งแปลกปลอมเช่นเดียวกับไวรัสหรือแบคทีเรียโดยแอนติบอดีที่ถูกผลิตออกมาจะทำลายเม็ดเลือดแดงของทารกทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานกับภาวะโลหิตจางจากเม็ดเลือดแดงสลายตัวซึ่งเป็นเหตุทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตนะคะคือมันเป็นความผิดปกติของ ในครรภ์ของคุณแม่ค่ะแต่ว่าเลือดของเจมส์เนี่ยสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องนี้ได้ 11 พฤษภาคมปี 2018 เป็นวันที่เจมส์ในวัย 81 ปีบริจาคเลือดเป็นครั้งสุดท้ายค่ะเพราะว่าก็จะมีเกณฑ์อายุเหมือนกันว่าคนที่จะบริจาคได้เนี่ยต้องอายุระหว่างอายุกี่ปีถึงกี่ปีเขาอุทิศตัวในการบริจาคโลหิตมาตลอด 60 ปีค่ะและสร้างสถิติในการบริจาคเลือดมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ 1,173 ครั้งค่ะโดยเลือดที่มีคุณสมบัติพิเศษของเขาถูกนำไปผลิตแอนตี้ดีมากกว่า 3 ล้านโดสและช่วยชีวิตทารกออสเตรเลียเอาไว้ได้มากกว่า 2,400,000 ชีวิตเลยทีเดียวค่ะในปี 1999 เขาก็ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติและยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของชาติสำหรับการบุกเบิกและสนับสนุนโครงการแอนตี้ดีค่ะโดยหากไม่มีแอนตี้ดีที่ผลิตจากแอนติบอดีในเลือดของเขาแม่ที่ตั้งครรภ์จำนวนมากอาจจะต้องแท้งลูกหลายครั้งหรือว่าหากทารกคลอดออกมาสำเร็จเด็กก็จะมี ความผิดปกติทางสมองนะคะแล้วก็เป็นโรคโลหิตจางตั้งแต่กำเนิดด้วยนะคะซึ่งในวันสุดท้ายที่เป็นการบริจาคเลือดครั้งสุดท้ายของเขาบอกว่ามันก็เป็นวันที่เศร้ามากเลยที่ทำให้เขาต้องหยุดบริจาคโลหิตหลังจากที่ทำมาอย่างยาวนานนะคะเขาพูดว่าผมหวังที่จะให้มีคนทำลายสถิติของผมเพราะมันหมายถึงว่าพวกเขาอุทิศตัวให้กับสิ่งดีๆค่ะนี่คือประโยคที่เขาได้พูดในวันที่บริจาคโลหิตครั้งสุดท้ายค่ะก็จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องมีเลือดกรุ๊ปพิเศษอะไรแบบเขาก็ได้นะคะแค่เป็นเลือดปกติธรรมดาไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปไหนก็แล้วแต่ ขอแค่เป็นเลือดที่มีคุณภาพดี ก็สามารถนำไปช่วยเหลือชีวิตของผู้คนได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ เชิญชวนเอาไว้ล่วงหน้าเลยกันแล้วกันนะคะ ในอีก 3 เดือนข้างหน้ากับกิจกรรมของ Around the World ค่ะ ที่ เราก็ประสานกับทางสภากาชาดไทยมารับบริจาคโลหิตที่หน้าอาคารที่วิภาวดีรังสิตเลยนะคะ และถ้าหากว่าจะจัดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่เนี่ยจะเอาข่าวมาบอกกันแน่นอนช่วงระหว่างนี้ก็ฟิตร่างกายกันไปให้พร้อมเพรียงให้นะคะ ให้พร้อมก่อนให้แข็งแรงก่อนนะคะ แล้วก็มาบริจาคโลหิตกัน หรือคุณจะไปบริจาคที่อื่น ในทุกที่ก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ